สวัสดีค่ะ กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะออกมานำเสนองานวิจัย เรื่องปัจจัยหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ชื่อและที่ตั้งของสถานประกอบการ ธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 สถานที่ตั้งธนาคารออมสินสาขาทุ่งสง เลขที่ 19 ถนนรถไฟ ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ 80110 ค่ะ ประวัติองค์กรธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ ทรงทดลองตั้งธนาคารรับฝากเงิน ณ พระตำหนักจิตรลดา ซึ่งต่อมาคือวังปารุสก์วัน ด้วยพระราชประสงค์ให้มหาดเล็กและข้าราชบริพารของพระองค์ได้เรียนรู้วิธีการดำเนินงานของธนาคาร และปลูกฝังนิสัยรักการออม พระราชทานชื่อธนาคารนี้ว่า รีฟอร์เทีย การทดลองตั้งธนาคารรีฟอร์เทีย เป็นเหตุให้ทรงมีโอกาสศึกษานิสัยการออมของคนไทย ที่ยังมีข้อติดขัดบกพร่องอยู่หลายประการ ก่อให้เกิดพระบรมราชกุศโลบาย จะให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออม นับเป็นปฐมบทของคลังออมสินในเวลาต่อมา ครั้นเมื่อเสด็จดำรงสิริราชสมบัติแล้ว ซึ่งประชาชนอุตสาหะประกอบการทำมาค้าขาย มีกำไรออมไว้เป็นทุนรอนได้แล้ว แต่การศึกษาให้ปราศจากอันตรายยังเป็นการลำบาก เพราะไร้ที่ฝากฝังอันมั่นคง ส่วนการที่ประชาชนออมสินไว้เพื่อประโยชน์ยืนยาวข้างหน้า ไม่จับจ่ายเพื่อความเพลินใจชั่วขณะ เป็นสิ่งที่ควรอุดหนุนอย่างยิ่ง ทรงพระราชดำริว่าการรักษาสินซึ่งออมไว้เช่นนี้ มีทางที่จะทรงพระมหากรุณา พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ได้ ด้วยการตั้งคลังออมสิน เพื่อประโยชน์ในการรับรักษาเงินที่ประชาชนจะนำมาฝากเป็นรายย่อย และรับภาระจัดให้เงินนั้นเกิดผลผู้ฝากตามสมควร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติคลังออมสิน พุทธศักราช 2456 ขึ้น โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2456 เป็นต้นไป ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริจะขยายกิจการคลังออมสินให้กว้างขวางขึ้น จึงโอนกิจการคลังออมสินจากกระทรวงพระคลังมหาสมบัติไปสังกัดกรมไปรษณีย์โทรเลข ปัจจุบันเป็นสำนักงาน กสทช. แต่ก่อนจะแปรสภาพส่วนหนึ่งได้กลายเป็นวิวัฒนาการให้กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน กระทรวงพาณิชย์และคมนาคม ปัจจุบันแยกเป็นคือกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงคมนาคม เป็นสถานะเป็นแผนกคลังออมสินในกองบัญชีเมื่อปีพุทธศักราช 2472 เป็นผลให้ราษฎรสามารถฝากและถอนเงิน ณ ที่ทำการไปรษณีย์ได้เช่นเดียวกับบริการออมสินของกรมไปรษณีย์ประเทศญี่ปุ่น และกรมไปรษณีย์ประเทศเยอรมนี กระทั่งปีพุทธศักราช 2489 รัฐบาลในสมัยที่ศาสตราจารย์ ดร.ปรีดี พนมยงค์ เป็นนายกรัฐมนตรี ยกระดับให้คลังออมสินเปลี่ยนสถานะเป็นธนาคารออมสิน มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2490 เพื่อทำหน้าที่การธนาคาร และเป็นสถาบันการออมทรัพย์ที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับธนาคารนานาประเทศ วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการส่งเสริมการออม เสริมสร้างความสุขและความมั่นคงของประชาชน เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พันธกิจ 1. ส่งเสริมการออมและสร้างวินัยทางการเงิน 2. เป็นธนาคารเพื่อสังคมและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม 3. สนับสนุนการลงทุนและการพัฒนาประเทศ 4. ให้บริการทางการเงินครบวงจรที่ล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และเหนือความคาดหวังภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ 5. ส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 6. บริหารจัดการแบบมืออาชีพและมีธรรมาภิบาล ค่านิยมองค์กรที่เป็นวิถีออมสิน เชื่อมโยงวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของธนาคารไปสู่การนำไปปฏิบัติจนเป็นวัฒนธรรมขององค์กร ดังนี้ 1. เติมคุณค่าสังคมไทย 2. คิดใหม่ก้าวไกลใฝ่สร้างสรรค์ 3. มุ่งมั่นสานต่อเหนือขีดจำกัด ลักษณะการประกอบการ มีสถานะรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลัง เป็นธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อย เน้นการให้สินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท พัฒนาผู้ประกอบการรายย่อย โดยมีรูปแบบของสินเชื่อและชนิดการฝากเงินรายย่อยมากมาย อีกทั้งยังสร้างเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มชุมชน โครงการธนาคารเพื่อประชาชน โดยให้สินเชื่อระยะสั้นแก่ผู้ประกอบการรายย่อย ให้ประชาชนมาเป็นหนี้ในระบบที่สามารถตรวจสอบได้ และการเก็บดอกเบี้ยตามความเป็นจริง เป็นช่องทางการรับและจ่ายเงินกู้ จากโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง อีกทั้งยังลงทุนในการพัฒนาประเทศของหน่วยงานรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจ ให้รูปแบบเงินฝากที่หลากหลายเหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย รวมทั้งมีการให้บริการตามหลักศาสนาอิสลาม ปัจจุบันมีจำนวนสาขาทั้งหมด 1,057 แห่งทั่วประเทศ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาการค้างชำระของลูกหนี้ของธนาคาร เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เนื่องจากมีหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลให้ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเวลาของสัญญากู้ยืม สามารถแบ่งปัจจัยที่มีผลต่อมูลเหตุค้างชำระหนี้คืนได้ 3 ประเภทดังนี้ 1. ปัจจัยภายนอก เป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ส่งผลกระทบต่อลูกหนี้ ได้แก่ 1.1 สภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจมีการขยายตัวมากขึ้น ผู้ประกอบการมีการขยายตัวประชากร มีรายได้เนื่องจากการมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ความสามารถในการชำระหนี้คืนสูงขึ้น ส่งผลให้ปัญหาหนี้ค้างชำระลดลง แต่ถ้าหากเศรษฐกิจมีการขยายตัวลดลง ผู้ประกอบการจะเกิดการชะลอของกิจการ การจ้างงานลดลง รายได้ของบุคคลก็จะลดลงตามความสามารถในการชำระหนี้คืนจะลดลง ส่งผลให้ปัญหาหนี้ค้างชำระลดลง 1.2 นโยบายของรัฐ หากรัฐบาลเห็นว่ามีความจำเป็นต่อการครองชีพของประชาชน อาจกำหนดให้มีการควบคุมราคา ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้บริโภค และถ้าปัจจัยอื่นมีการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลต้องมีการพิจารณาปรับนโยบายให้มีความเหมาะสม เช่น ถ้าหากต้นทุนของสินค้าที่ถูกควบคุมราคาสูงขึ้น ต้องมีการเพิ่มราคาควบคุมที่สูงขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัย การศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 ผู้วิจัยได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยดังนี้ 1. เพื่อศึกษาข้อมูลเงินกู้ประเภทสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนที่มีผลต่อการใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนที่ค้างชำระของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 2. เพื่อศึกษาสาเหตุส่วนบุคคลที่มีผลต่อการใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนที่ค้างชำระของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้ นครศรีธรรมราช 2 ผู้วิจัยได้กำหนดประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของการวิจัยดังนี้ 1. ทำให้ทราบถึงปัจจัยหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 2. การศึกษาจะนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ มาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงนโยบาย และคุณภาพในการให้บริการสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชน ที่เป็นประโยชน์ต่อธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ ขอบเขตของการศึกษาวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาครั้งนี้จะทำการศึกษาปัจจัยหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชน ของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้ นครศรีธรรมราช 2 โดยศึกษาจัดเก็บข้อมูลจากผู้ใช้บริการของธนาคารออมสิน คือผู้ใช้บริการของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้ นครศรีธรรมราช 2 โดยจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการสะดวกรวดเร็วในการจัดเก็บ และประหยัดค่าใช้จ่ายการเดินทาง โดยปราศจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ ขอบเขตด้านประชากร 1. ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ ผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ที่มีหนี้ค้างชำระของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้นครศรีธรรมราช 2 จำนวน 4,167 ราย 2. กลุ่มตัวอย่างกำหนดโดยใช้ตารางสำเร็จรูปของเครกกีและมอร์แกน ได้จำนวนกลุ่มตัวอย่าง 68 ราย และสุ่มจำนวนตัวอย่างแบบโควตา โดยกำหนดจากจำนวนมากน้อยจากผู้ใช้บริการสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชนที่มีหนี้ค้างชำระของธนาคารออมสิน ศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้ นครศรีธรรมราช 2 ค่ะ ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาวิจัย มีขอบเขตด้านตัวแปรที่ใช้ดังนี้ 1. ตัวแปรอิสระได้แก่ 1.1 ปัจจัยส่วนบุคคล ประกอบด้วยเพศ อายุ สถานภาพ วุฒิการศึกษา อาชีพ และรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 1.2 ข้อมูลเงินกู้ประเภทสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ประกอบด้วย วงเงินกู้ที่ท่านได้รับอนุมัติ วัตถุประสงค์ในการกู้ยืม ระยะเวลาในการชำระคืน เงื่อนไขการผ่อนชำระต่อเดือน หลักที่ใช้ในการค้ำประกัน และระยะเวลาค้างชำระหนี้ 2. ตัวแปรตาม ได้แก่ ระดับหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน 3. ระยะเวลาในการศึกษา เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นปัจจัยส่วนบุคคล 1. เพศ 2. อายุ 3. สถานภาพ 4. วุฒิการศึกษา 5. อาชีพ 6. รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ข้อมูลเงินกู้ประเภทสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชน 1. วงเงินกู้ที่ท่านได้รับอนุมัติ 2. วัตถุประสงค์ในการกู้ยืม 3. ระยะเวลาในการชำระคืน 4. เงื่อนไขการผ่อนชำระต่อเดือน 5. หลักที่ใช้ในการค้ำประกัน 6. ระยะเวลาค้างชำระหนี้ ตัวแปรตาม ระดับหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน 1. คุณสมบัติ 2. ความสามารถ 3. ทุน 4. หลักประกัน 5. ภาวะเศรษฐกิจ สมมติฐานของการวิจัย 1. เงินกู้ประเภทสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน มีผลต่อระดับหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน 2. ลักษณะส่วนบุคคลมีผลต่อระดับหนี้ค้างชำระของผู้ใช้บริการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎี 5C เป็นหลักการที่ใช้ในการวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุของหนี้ค้างชำระ 1. คุณสมบัติ คือเป็นลักษณะที่ใช้สำหรับการพิจารณาด้านคุณสมบัติของบุคคล โดยดูจากความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและการประกอบอาชีพ การที่บุคคลมีจิตใจ ความคิด ความผูกพันในการชำระหนี้คืนผู้อื่น เป็นคุณสมบัติของบุคคล มีส่วนที่จะทำให้ธนาคารเกิดความเชื่อถือ 2. ความสามารถ คือเป็นหัวใจที่สำคัญในการพิจารณาสินเชื่อ เจ้าหน้าที่สินเชื่อต้องศึกษาถึงธุรกิจของลูกค้าว่ามีความสามารถในการชำระหนี้คืนให้กับทางธนาคาร 3. ทุน คือเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเงิน โดยเฉพาะทรัพย์สินของกิจการ หรือส่วนของเจ้าของทุน ที่จะต้องจัดให้มีเงินทุนอย่างเพียงพอเพื่อใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ 4. หลักประกัน คือลักษณะที่ใช้สำหรับพิจารณาหลักประกันสัญญา กรณีที่ผู้กู้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ธนาคารจะบังคับชำระหนี้เอาจากทรัพย์สินที่เป็นประกัน 5. ภาวะเศรษฐกิจ คือลักษณะสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่ส่งผลต่อความสามารถของผู้กู้ เพราะสภาพเศรษฐกิจสามารถสร้างผลกระทบกระเทือนต่อกระบวนการทางเศรษฐกิจ แนวคิดเกี่ยวกับมูลเหตุของการค้างชำระ สามารถแบ่งปัจจัยที่มีผลต่อมูลเหตุค้างชำระหนี้คืนได้ 3 ประเภทดังนี้ 1. ปัจจัยภายนอก เป็นปัจจัยที่มีความสามารถควบคุมได้ ส่งผลกระทบต่อลูกหนี้ได้แก่ 1.1 สภาวะเศรษฐกิจ 1.2 นโยบายของรัฐ 1.3 ค่านิยมและเทคโนโลยี 1.4 ภัยธรรมชาติหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด 2. ปัจจัยภายในเป็นปัจจัยที่เกิดจากธนาคารหรือสถาบันการเงิน สามารถมีการควบคุมการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย การขาดประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ธนาคารในการพิจารณาความเหมาะสมของคุณสมบัติลูกหนี้ การติดตามและควบคุมลูกหนี้ของธนาคารที่ไม่มีประสิทธิภาพ หลังจากการปล่อยสินเชื่อเป็นต้น 3. ปัจจัยเกิดจากตัวลูกหนี้ พฤติกรรมเกิดจากลูกหนี้เอง ได้แก่ลูกหนี้นำเงินไปกู้ยืมไปใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ของการกู้ยืม เช่นนำเงินไปเก็งกำไร ลูกหนี้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หฤทัยดวงชื่น ได้ศึกษาเรื่องปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อศักยภาพการชำระหนี้ของลูกค้าเงินกู้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาจอมบึง จังหวัดราชบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาและเปรียบเทียบปัจจัยที่ส่งผลต่อศักยภาพการชำระหนี้ของลูกค้าเงินกู้ และเพื่อศึกษาสภาวะปัญหาต่างๆ ของลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาเป็นลูกค้าเงินกู้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจอมบึงจำนวน 400 คนค่ะ วันนี สมตัว เป็นการศึกษาเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดหนี้ค้างชำระสินเชื่อนโยบายรัฐของธนาคารออมสินสาขาจะนะ จังหวัดสงขลา มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดหนี้ค้างชำระของธนาคารสาขาจะนะ 2. ศึกษาข้อเสนอแนะของลูกหนี้สินเชื่อนโยบายของรัฐ ธนาคารออมสินสาขาจะนะ เกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดหนี้ค้างชำระ โดยการศึกษาจากผู้ใช้บริการสินเชื่อนโยบายรัฐที่ไม่สามารถชำระเงินกู้ตามข้อตกลงได้ และประวัติผิดนัดชำระต้นเงินกู้ตั้งแต่หนึ่งงวดขึ้นไปจำนวน 1,223 ราย โดยใช้การกำหนดกลุ่มตัวอย่างตามแนวทางทาโร่ยามาเน่ จึงได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 305 ราย เครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล ได้ใช้ข้อมูลแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ ได้มีการติดต่อสำรวจข้อมูลจากลูกหนี้โดยใช้วิธีสุ่มตัวอย่างแบบง่าย จากนั้นใช้การแจกแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่าง 2. ข้อมูลทุติยภูมิ เก็บข้อมูลที่ได้จากแฟ้มลูกหนี้รายตัวของลูกหนี้ธนาคารออมสิน สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล สถิติแจกแจงความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบน สรุปผลการวิจัย ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ใช้บริการโครงการธนาคารประชาชน ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามออนไลน์ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง คิดเป็นร้อยละ 55.90 อายุ 41-50 ปี คิดเป็นร้อยละ 30.90 สถานภาพสมรส คิดเป็นร้อยละ 61.8 วุฒิการศึกษาต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ 33.8 อาชีพเกษตรกร คิดเป็นร้อยละ 41.2 และรายได้ต่อเดือน 11,000 จนถึง 20,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 14.1 ตอนที่ 2 ข้อมูลเงินกู้ประเภทสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ข้อมูลเงินกู้ของผู้ตอบแบบสอบถามออนไลน์ส่วนใหญ่ วงเงินกู้ที่ได้รับการอนุมัติเป็น 111,000 ถึง 200,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 35.3 วัตถุประสงค์ในการกู้ยืมเพื่อลงทุนในการประกอบธุรกิจ คิดเป็นร้อยละ 50 ระยะเวลาในการชำระคืน 36 งวด คิดเป็นร้อยละ 32.4 เงื่อนไขในการผ่อนชำระ 1,001 ถึง 2,000 บาท หลักที่ใช้การค้ำประกันที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง คิดเป็นร้อยละ 36.8 และระยะเวลาในการค้างชำระ 3-6 เดือน คิดเป็นร้อยละ 51.5 ค่ะ ตอนที่ 3 สาเหตุที่มีผลต่อการค้างชำระหนี้ประเภทสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน สาเหตุที่มีผลต่อการค้างชำระหนี้ของผู้ตอบแบบสอบถามออนไลน์ส่วนใหญ่คุณสมบัติอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.59 ความสามารถในการชำระหนี้อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.67 ด้านเงินทุนอยู่ในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ย 3.3 ด้านหลักประกันอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.67 และด้านภาวะเศรษฐกิจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.05 ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ